สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการเชื่อม USB mic กับเครื่อง PS5 นะครับผมแล้วก็ใช้หูฟังต่อด้วยนะครับก็สำหรับคนที่ต้องการจะคุยกับเพื่อนในเกมแบบเสียงหล่อๆชัดๆนะครับผมหรือว่าต้องการอัดคลิปวิดีโอจากการเล่นเกมนะครับผมเริ่มกันเลย คือในคลิปเนี้ยผมใช้การต่อจาก USB mic ยี่ห้อ Rode NT-USB นะครับผมต่อกับเครื่อง PS5 แล้วก็ผมใช้หูฟังSteelserise รุ่น artic 7 นะครับผมเป็นตัว wireless เหมือนกันนะครับผมอ่ะมาลองดูว่าต่อกันยังไง เริ่มแรกเลยก็ตรงๆ ก็เอา USB mic เนี่ยเสียบกับเครื่อง PS5 โดยตรงเลยนะครับผมสำหรับคนที่มันต้องใช้ไอ้ตัว wireless transmitter คือตัวรับสัญญาณไร้สายนะครับผมแนะนำให้ถอดออกก่อนละกันนะผมถอดออกอะชัวร์สุด เพราะว่าไม่รู้มันง่ายหรือยากอะไรยังไง ถัดมาก็จะเป็นตัวสายแจ็ค 3.5มิลลิเมตรนะครับผมก็คือต่อจากไอ้ไมค์เนี่ยไปที่หูฟังนะครับผมเพราะว่าไมค์ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีตัวเหมือนเป็นหูฟังมอนิเตอร์นะครับผมก็เสียบต่อจากตรงนั้นเข้าไปที่หูฟังโดยตรงเลยนะครับผมจบอันนี้ก็คือการ set up อุปกรณ์เนาะถัดมาเนี่ยเราต้องเข้าไปข้างในนะครับผมใน PS5 เนี่ยก็จะไปที่ setting นะครับผมแล้วก็เลือกไปที่ sound โดยอันแรกเนี่ยให้ไปเช็คที่ไมโครโฟนใน input device นะครับผมถ้าจำไม่ผิดก็คือแล้วก็ปรับให้เป็นตัว USB mic ที่เราใช้อยู่นะครับผมตรงนั้นเลยก็ปรับให้เป็นของผมก็จะเป็นแบบตัว Rode นะครับแล้วก็จะมีตัวจริงๆถ้าอยากจะปรับความดังของไมค์เนี่ยให้ไปเช็คที่ adjust microphone level ตรงนี้ก็คือจะปรับว่าไมค์เราตอนนี้เสียงดังเสียงค่อยเสียงเป็นยังไงบ้างโอเคหรือยังนะครับผมแล้วก็ถัดมาจะเป็นตัวตรง output device นะครับผมก็จะเป็นเสียงที่ออกมาให้เราฟังเนี่ยก็จะเป็นนะก็ปรับให้เป็นตัว USB mic ไว้เลยละกันนะครับผมก็จะจบเพราะว่าทีเนี้ยเสียงเนี่ยมันก็ออกจากตัวเครื่อง PS5 ผ่านมาที่ไมค์นะครับผมแล้วก็ผ่านมาที่หูฟังเรา แล้วเสียงที่เราเอาเข้าไปใน input ก็คือเสียงไมค์เนี่ยก็จะอัดเข้าไปผ่านไมค์เท่านั้นเองทีนี้ก็จะได้และจบสำหรับคนที่ต้องการบันทึกภาพตอนเล่นเกมเนี่ยและมีเสียงไมค์เข้าไปด้วยเนี่ยผมแนะนำว่าให้ต้องไปเช็คด้วยนะว่าเราตั้งค่าถูกไหม เพราะว่าเสียงไมค์มันจะไม่เข้านะ ถ้าไม่ได้ตั้งค่านะครับผมวิธีเช็คก็คือกดปุ่มแชร์พอมันเด้งขึ้นมาด้านล่างเนาะให้เลื่อนไปที่ขวาสุด setting นะครับผมจะมีคำว่า include your mic audio นะครับผมให้ติ๊กเปิดใช้งานไว้ มันก็คือหมายความว่ารวมเสียงไมค์ของฉันเนี่ยเข้าไปภาพในเกมที่บันทึกเข้าไปด้วยนะครับผมถ้าตั้ง default เนี่ยของผมอ่ะจะเจอมันเป็นปิดไว้ฉะนั้นแล้วไปเปิดไปด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการทำแบบนั้นนะส่วนอื่นก็จะเป็นลักษณะไฟล์ที่บันทึกผมบันทึกเป็น MP4 ไว้ไมค์เพื่อนในเกมเนี่ยถ้าอยากให้ตอนบันทึกมีเสียงเพื่อนด้วยก็เปิดไปละกันนะครับผมก็ประมาณนี้หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับการอัดคลิปขอบคุณครับ บ๊ายบาย